สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำเน็ตบ้าน ทั้งเร็ว ทั้งแรง แถมยังคุ้มค่าอีกด้วย ในความเร็วสูงสุดถึง 1,000 เมก ในราคาเพียง 600 บาทต่อเดือน เน็ตแรงขนาดนี้ เกมที่ว่าหนักก็ลื่นปื๊ด ไม่มีสะดุดเลย เพื่อนๆ ใครหลุดบ่อยๆ มาใช้อันนี้ดีกว่า ลื่นหัวแตกไปเลย ดูหนังกันทั้งบ้าน สัญญาณไม่หลุดไม่สะดุดเลย แถมภาพยังคมชัดเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ นี่แหละความสุขของครอบครัว ทำงานที่บ้านก็สะดวก เพราะเน็ตเร็วแบบนี้ ทำงานประชุมออนไลน์ไม่มีสะดุด เปิดหลายหน้าต่างพร้อมกันได้หมด แบบนี้งานก็เสร็จไวขึ้น AIS Fibre เน็ตแรงทะลุโลก ความเร็ว 1,000 เมก ในราคาเพียง 600 บาทต่อเดือน รวมภาษีแล้ว 642 บาทต่อเดือนเอง สัญญาใช้งานขั้นต่ำ 24 เดือน ได้รับเราเตอร์ Wi-Fi ฟรีอีก 1 ตัว ทั้งเล่นเกม ดูหนัง ทำงานได้ลื่นปื๊ด ที่บ้านไหนก็ใช้ได้ สนุกแบบไม่มีสะดุด AIS Fibre เน็ตแรงทุกครอบครัว วางใจ สมัครง่าย เพียงแอดไลน์ด้านล่างเลย หรือจะสแกนก็ได้นะ อย่ารอช้า สมัครเลยวันนี้